ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะหัดตัดผมกันเองนะครับเพราะว่าร้านตัดผมปิดกันใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าวิธีการตัดผมของผมจะเป็นยังไงนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ ขั้นแรกนะครับหวีจัดทรงให้เป็นทรงก่อนเลยนะ รองทรงสั้นนะครับผมจะใช้เบอร์หนึ่งนะบล็อกเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ถ่ายขึ้นไปสูงนะครับผมสำหรับรองทรงสั้น ถ่ายขึ้นไปสูงเลยนะครับ สร้างแนวเส้นก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าแนวเส้นเนี่ยของทรงนะครับจะต้องชัดเจนนะครับเพื่อนๆสำหรับรองทรงสั้นนะครับก็เราจะถ่ายขึ้นสูงไปเลยนะครับ ก็จะค่อยๆสร้างแนวเส้นนะครับอันดับแรกเลยนะสำหรับแนวเส้นด้านหลังนะจะอยู่ประมาณ จะอยู่ประมาณใบหูด้านบนนะครับ สำหรับทรงนี้นะครับผมสำหรับผมเส้นเล็กแบบนี้นะครับก็จะตัดทรงนี้ได้ดีนะครับผม
So I'm crazy. Oh my baby.
เห็นไหมครับข้างนี้เนี่ยเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับแนวเส้นนะครับ ก็จะเหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งนะครับผมมันจะได้สวยนะครับแต่บางคนตัดข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำไม่ได้นะครับเราต้องเช็คทั้งสองข้างนะครับ และเวลาขึ้นทรงเนี่ยต้องค่อยๆขึ้นทรงนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ ต่อมานะครับการทดเบอร์นะครับเมื่อกี้เราใช้เบอร์หนึ่งนะครับต่อมาผมก็จะใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราจะปรับฟันลงมาก็ได้นะ ปัตตาเลี่ยนของเราอาจจะมีฟันข้างล่างนะ หรือว่าเราจะใช้เป็นฟันรองก็ได้นะครับไถตีนผมด้านล่างนะครับขึ้นไปนะประมาณกึ่งกลางนะครับ สำหรับทรงนี้เนี่ยถ้าใครที่ ไม่ได้ต้องการขาวแบบนี้นะแต่อยากได้ทรงนี้แต่ไม่ได้ต้องการขาวแบบนี้ ก็ผมแนะนำว่าให้เราใช้บล็อกเบอร์สองนะครับผม บล็อกเบอร์สองไถทีเดียวนะครับ ก็จะได้ทรงนี้นะครับผมไถแนวเส้นทุกอย่างเหมือนกันนะครับความสั้นความยาวให้เราใช้บล็อกนะครับเลือกใช้บล็อกได้เลยนะบล็อกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ให้เราเลือกตามความสั้นความยาวของเส้นผมที่เราต้องการจะตัดได้เลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเราก็จะไถนะครับไถ ย้ำๆเข้าไปนะครับ ต่อมาเราจะใช้กันขอบนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเราจะใช้กันขอบ แต่สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะที่ไม่มีกันขอบแบบนี้ผมแนะนำว่าให้เราใช้แบตเตอรี่นะครับที่เรามีนั่นแหละกันเข้าไปนะมันจะไม่ได้คมแบบนี้หรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นเส้นเหมือนกันนะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่มีกันขอบนะก็ใช้แบตเตอรี่ตัวใหญ่นะครับกันให้เกิดเป็นเส้นนะครับ เห็นไหมครับให้เกิดเป็นรูปทรงของจอนนะครับการแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นทับเส้นนะครับทำให้เส้นเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับว่าการเส้นทับเส้นสำหรับปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับเห็นไหมครับการวางปัตเตอร์เลียนกันขอบเราจะวางประมาณนี้นะครับ หรือว่าปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่เนี่ยเราก็จะวางประมาณนี้ให้เพื่อนๆสังเกตการจับปัตเตอร์เลียนของผมด้วยนะเพราะว่าการจับปัตเตอร์เลียนเป็นสิ่งที่สำคัญนะ พี่ๆน้องๆที่ฝึกตัดเองนะก็ควรที่จะ หัดจับปัตเตอร์เลียนนะครับผมเพราะว่าผมดูหลายคนแล้วเนี่ยยังจับผิดอยู่นะปัตเตอร์เลียนนะครับถ้าเราจับปัตเตอร์เลียนถูกต้องเราจะตัดผมได้คล่องแคล่วว่องไวขึ้นนะเพราะฉะนั้น ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเองนะครับแล้วก็สังเกตคลิปต่างๆที่เพื่อนๆดูนะครับว่าเราจับปัตเตอร์เลียนถูกต้องหรือยังนะครับ ต่อมานะผมจะเก็บตีนผมด้วยเบอร์ศูนย์นะครับผมเล็กน้อยนะถ้าเพื่อนๆขึ้นเบอร์สองก็ไม่ต้องเก็บนะครับแต่ถ้า ไถตัดตามสเต็ปผมเลยนะครับก็เก็บก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับด้านบนเห็นไหมครับตรงรอยเชื่อมผมยาวด้านบนกับผมด้านข้างนะครับเราจะใช้หวีนะครับ รอยเชื่อมตรงขอบนะครับอารอยเชื่อมตรงนี้เขาเรียกว่าขอบนะครับผมเราจะใช้หวีนะครับเป็นส่วนใหญ่ในการเก็บนะครับผมเห็นไหมครับ ให้เพื่อนๆสังเกตการวางหวีของผมนะแล้วผมจะเก็บขอบไปทีละ สเต็ปนะครับทีละสเต็ปทีละแนวนะครับเราไม่ต้องเก็บทีเดียว ให้มันเยอะมากนะครับค่อยๆเก็บ ทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้ความเนียนมันเกิดขึ้นนะครับผมเวลาเก็บขอบเราก็หวีเช็คด้วยนะครับเพื่อนๆเก็บเสร็จหวีเช็คเก็บเสร็จหวีเช็คว่าอ่าขอบของเราเนี่ยมันหายไปหรือยังมันนวลเนียนกับฐานทรงไหมนะครับไม่ใช่เก็บทีเดียวปืดยาวนะครับแบบนั้นมันก็จะ อ่าแหว่งไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆสอดหวีแบบผมนะครับ เห็นไหมครับการวางหวีองศานะครับแบบค่อยๆสอดนะครับ และการจับหวีนะครับเพื่อนๆคนไหนนะที่จับหวียังไม่คล่องนะครับก็นี่นะครับดูวิธีการจับหวีของผมนะการจับหวีการจับปัตเตอร์เลียนนะครับเวลาที่เราลบขอบนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับช่างใหม่หรือว่าเป็นอ่ะคนที่เริ่มตัดให้สามีนะครับช่วงนี้ก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้นะครับดูวิธีการจับ อุปกรณ์นะครับผมเป็นหลักนะครับดูวิธีการจับอุปกรณ์นะครับดูวิธีการเก็บเขาเก็บกันยังไงนะครับผมแล้วก็ดูอะไรอีกดูวิธีการลบขอบนะครับดูขั้นตอนของช่างแต่ละคนว่าเขามีสเต็ปในการทำงานอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งคนที่จะเป็นช่างตัดผม ต้องจับอุปกรณ์ให้เป็นนะครับผมถ้าจับไม่เป็นก็ตัดไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสังเกตคลิปต่างๆนะครับว่าเขาจับอุปกรณ์ยังไงนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็จะกันขอบนะครับสำหรับมืออาชีพแล้วนะผมก็จะกันขอบให้คมๆแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่สำหรับผู้ที่เพิ่งฝึกเริ่มต้นนะครับการขอบไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตัดอยู่บ้านให้สามีให้ลูกไม่จำเป็นต้องกันขอบด้วยมีดโกนนะครับถ้าเราไม่ได้เอาไปต่อยอดที่จะเป็นช่างตัดผมนะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการตัดผมนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นช่างใหม่นะครับนี่นะครับเราก็จะกันขอบนะครับ การกันขอบทุกครั้งนะดึงหนังนะครับดึงหนังให้แน่นนะให้ตึงๆจากนั้นการลงมานะครับผม สายตาของเราโฟกัสไปที่ปลายใบมีดทั้งสองด้านนะเพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่ให้ใบมีดข้างล่างของเราเนี่ยไปโดนสิวไปโดนหลุมนะครับมันจะทำให้เกิดการเลือดออกนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สายตาของเราสังเกตทั้งสองข้างนะครับและนี่นะครับผมรองทรงสั้นนะครับผมสำหรับผู้ที่มีอายุนะครับหรือว่าต้องการผมสั้นๆนะครับ ในบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่ มอบให้สำหรับช่างใหม่ๆ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย